สวัสดีครับ คลิปโอ๊ตออนไลน์นะครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ อ่ะวันนี้เป็นสินค้า eBay นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะจริงๆ ผมก็เห็นมันขายมาได้เรื่อยแล้วนะ บางช่วงก็ขายดีดีนะครับ บางช่วงก็ขายไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องนะฮะ ขายของนิดนึงนะฮะ นิดเดียว โอ๊ตออนไลน์นะครับ สอนขาย eBay Amazon นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากขายฝรั่งนะฮะกำไรดีนะฮะ แล้วก็จับซื้อมือเปล่าไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเปิดร้าน ไม่ต้องหมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ สามารถที่จะลงขายไปก่อน แล้วก็เมื่อไหร่ขายได้นะฮะเดี๋ยวดูตัวอย่างตามคลิปนี้นะครับ ก็ค่อยซื้อแล้วก็ส่งไปต่างประเทศก็ได้นะครับ สนใจหากทำไม่เป็นใครอยากเรียนก็เนี่ยฮะ0661599399 นะครับ Line @oatonline หรือจะไปแอดนะครับเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com ก็ได้นะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะอ่ะเห็นกันเต็มๆไปเลยนะครับ ก็คือปลาหมึกเบนโตะ แต่ว่า คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบคนขายได้น้อยมากนะครับ เนี่ยก็คือ เนี่ย result นี่ search จากเบนโตะ squid เลยครับ ก็เจอประมาณแค่ 4 เซตนี้เท่านั้นที่ขายได้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนหน้านี้ก็ขายได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็มีลูกค้าฝรั่งเนี่ยหรือต่างประเทศนะครับ เขาเอาไปรีวิวลง YouTube ด้วยว่าเป็นสินค้าที่แบบต้องซื้อจากเมืองไทย คนเกาหลีนี่รีวิวเลยว่าโหเอาไปกินแกล้มแบบกินแกล้มเบียร์นี่แบบ มันโดนมากๆ ถ้าใครเคยดูคลิป YouTube อะไรพวกนี้ครับเกาหลีครับ แต่แปลกว่าช่วงนี้ขายได้น้อยจังนะครับ แต่ว่าก็ยังบอกว่ามันก็ยังออกเรื่อยๆนะครับ ประเด็นก็คือ ถ้าเกิดเราขาย eBay อยู่ใช่ไหมแล้วเราไม่จำเป็นต้องซื้อปลาหมึกเบนโตะคุณสามารถเจอได้ทั้ง แมคโครโลตัสบิ๊กซีเซเว่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ แค่เช็คราคาเช็คน้ำหนัก ประเมินค่าขนส่งนะครับ หรือจะซื้อจาก Shopee ก็ได้ อย่างเงี้ยเห็นไหม12ซอง50 บาท อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เมื่อคุณประเมินน้ำหนักอะไรแล้วคุณก็ไปโพสต์นะครับ บวกค่าของ ค่าขนส่งนะครับ รวมเป็นน้ำหนักของสินค้าดูว่าถ้าส่งไปรษณีย์ไทย ส่ง DHL อะไรพวกนี้มันจะราคา rate เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เผื่อเหลือกำไรในราคาตั้งไปคุณยังไม่ต้องลงทุน นะครับ ยังไม่ต้องลงทุน ถ้าเมื่อไหร่ขายได้ คุณก็ได้กำไรสัก เตียวกำไรสัก200ถึง400 บาทก็ได้นะจริงๆนะครับเรียนเป็นโตพวกนี้นะครับหรือถ้าเกิดขายน้อยๆ ก็ประมาณสัก กำไรสัก50 บาทก็ได้นะครับ นะฮะลูกค้าก็แบบว่ายินดีที่จะแบบซื้อถึงแม้ยอดขายมันจะน้อยในช่วงนี้เห็นไหม4ชิ้นเองนะ ไม่ได้เยอะนะ แต่ถ้าเราจับเสือมือเปล่าได้ มันก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมครับ สำหรับมือใหม่นะฮะใครอยากฝึกลงก็ลองหาเบนโตะในเซเว่นนะครับ มาโพสต์ขายดูเป็นไอเดียดูได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะฮะของพวกนี้มีแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ เดินไปดูที่เซเว่นที่ Tesco Lotus ใกล้บ้านก่อน ว่ามันมีไหม ไม่ใช่แบบไม่เช็คเลย โพสเลย เสร็จแล้วโพสแล้วขายได้ เอาไปถึงเซเว่นไม่มี หรือจริงๆ คุณก็เช็คในออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวนี้เราก็สั่ง Shopee กันอยู่แล้วใช่ไหม Shopee Lazada คุณก็ไปเช็คหน่อยนะครับ แต่ต้องดูเรื่องไซส์หน่อยนะว่าไอ้นี่ไซส์กี่กรัมไอ้นี่ไซส์กี่กรัม บางคนแบบไม่เช็คเลยไม่ได้นะ เนี่ยต้องเข้าไปดูเนี่ยไซส์5กรัมเห็นไหม หรือไซส์20กรัมเห็นไหมคุณต้องเช็คด้วยว่าทุกคนขายไซส์ไหนอะไรยังไงด้วยนะครับ ก็ถือเป็นสินค้าที่เป็นปลาหมึกนะฮะที่เป็นยี่ห้อที่ฝรั่งชอบนะเนี่ยผม search ใน keyword เห็นอะไรไหม search เบนโตะขึ้นมาเลยเบนโตะ squid นะครับคือว่า keyword เนี้ยมีคนหาแน่นอน หรืออาจจะเป็นคนไทยหาก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งนะต้องคิดอย่างนี้ฮะบางทีลูกค้าเขาไม่ได้รู้จักยี่ห้อเรา หรือบางทีเขาอาจจะไปดู YouTube ก็ได้แบบโอ้แล้วคนรีวิวน่ากินมากก็เลยลองมา search eBay ดูว่ามีคนขายไหมเพราะว่าแถวบ้านเขามันหาไม่ได้อะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปได้เคยไหมล่ะ แบบบางทีดู YouTube อยากกินเลยมันเนี้ยแล้วก็ เฮ้ยลองไปหาใน eBay สิดูซิว่ามันจะมีขายไหมอะไรประมาณนี้แล้วพอเขาเจอเขาก็สั่งของจากเรา เหมือนกันเหมือนแบบเอ้ยเราของเห็นของอะไรในเมืองไทยเสร็จเฮ้ยเห็นอยากแล้วกินจังเลยแล้วก็ไปหาใน Shopee ดูว่า Shopee มีขายไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนะฮะก็ ถือว่าเป็นสินค้าที่แบบจับเสือมือเปล่าได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนขายได้เมื่อไหร่ก็ไปซื้อส่งเพียงแต่ต้องเช็คใกล้บ้านก่อนนะครับอ่ะ สินค้าที่นี่หลายๆคนมือเก่าอยู่แล้วบางคนก็ขายอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามือใหม่ยังแบบคาดไม่ถึงหวังว่าเห็นคลิปนี้ก็มีประโยชน์ได้ฝึกลงนะถ้าเกิดขายได้ด้วยก็ถือว่าดีนะฮะแต่อย่าลืมนะครับขายออนไลน์ต้องวิเคราะห์ keyword วิเคราะห์ธุรกิจดีๆด้วยนะฮะหา keyword ที่มีลูกค้าค้นหานะครับถ้าเกิดเป็น keyword ที่มีเขาค้นหานี่แปลว่าโอกาสที่เขาจะต้องการมันก็สูง นะครับเนี่ยพวกเครื่องมือต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดคนที่เขาต้องการแล้วก็ search มาเจอเรานะฮะแล้วเขาสนใจเขาคลิกมาซื้อเรา นะครับโอกาสขายได้ก็เยอะแต่ถ้าเกิดเราแบบ ใส่ keyword ผิดเป็น keyword ที่ฝรั่งไม่ค้นหาอะไรประมาณนี้โอกาสที่เขาจะเจอเราก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับนอกจากที่เราได้สินค้าละรู้แล้วว่ามันขายได้สีเขียวเนี่ยแปลว่าขายได้นะครับแต่ keyword ที่ได้มาไม่ใช่แบบบางทีก๊อปปี้มาจากคู่แข่งมั่วๆเลย บางครั้งคำที่เราเอามาเนี่ย คือถ้าเอามาทั้งหมดทั้งรูปมันก็น่าเกลียดไปแต่บางครั้งที่บางทีเราเอามาแล้วแบบ มันไม่มีคน search อ่ะ มันก็ไม่เจอ นะครับเพราะฉะนั้นคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคิดถึงเรื่องนี้ด้วยเนี่ย โอกาสที่เราลงไปแล้วสินค้าตัวนี้จะขายได้ก็มีสูงขึ้นมากเลยนะครับอ่ะก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ oatonline.com ได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะฮะเรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าฝากติดตามนะฮะช่องทาง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์ด้วยยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ